อ้าวพี่ฟ้า
I love you I love you เองฟ้า
ทุกคนระวังรถนะ
ใครยังไม่ออกมา
ชาลอตยังไม่ออกมา
ให้ไปห้องน้ำอยู่เข้าห้องน้ำอยู่ ให้ไปห้องน้ำอยู่
อันนี้คือรอช้า
พี่ฟ้าเก่งมาก เก่งมาก ไลฟ์เตือนเห็นแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าช่วยไม่ได้หนูไม่รู้จะช่วยยังไงปล่อยให้มันเตือนไปก่อน
เจอกัน19ค่ะ
บอกพี่ฟ้า ไม่ใช่หรือใช่ ชาลอต ชาลอตขอจับได้ไหม ชาลอต ชาลอตขอจับได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน จะขอจับรางวัล ทุกคนหนูจะขอจับรางวัล ขอโทษค่ะ เหนื่อย
นั่งแวะนั่งแวะ
ไปไหน ฉันจะจับรางวัล ขอโทษนะคะ ชาลอต ชาลอต ชาบีขอจับรางวัลได้ไหม จับรางวัล อีรางวัลของเรานะ
นานมากอ่ะ
เก่งมากสมควรแล้วนี่แหละ ของขวัญปีใหม่4 <laughs> ปีอะ พี่ฟ้าไปที่รถแล้ว
ชาลอตกลับมาทางนี้หน่อยเลย
<laughs> ให้พี่เขาแตะให้หน่อยเหรอ
ชาลอต ชาลอต มีชาลอต
คนในไลฟ์อยากแตะไหมคนในไลฟ์อยากแตะไหม คนในไลฟ์อยากแตะไหม คนในไลฟ์อยากแตะไหม
ชาลอต ชาลอต ชาลอต
ชา
ค่ะหันทางนี้หน่อย ชาลอต ชาลอต
ชาคนในไลฟ์อยากแตะอ่ะ คนในไลฟ์อยากแตะคนในไลฟ์ แตะให้หน่อย เอ๊ะ
เธอมันแทงคน
ขอโทษขอโทษ เก่งมากเก่งมาก บ๊ายบาย เออเออ ดังก๊อก คนสวยอยู่ตรงไหนก็สวย เคเคเค บ๊ายบายค่ะ
กลับบ้านเลย
ชาลอตกลับไปแล้วก็ไม่รู้หรอก บ๊ายบาย อ่า กุยกล้องแตกมันเนี่ยดังก๊อกเลย
ใช่ น้องออกแล้ว เดี๋ยวพี่ก็ออกรอดู
อ่าเอ้ยอย่าอย่าอย่า
ทำไมมึงไม่เซลวะ
แซวแล้วจ้ะฉันแซวมัน